สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะคะ พบกับคุณอีกแล้วในชั่วโมงของวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อวานนะคะ จากที่เมื่อวานชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรียนเรื่องของอะไรคะอ่า at home ไปใช่ไหมคะที่บ้านแล้วเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ห้องต่างๆนะคะที่อยู่ในบ้านเนาะวันนี้นะคะเปิดแบบฝึกหัดนะคะ เปิด activity books ขึ้นมาอ่าหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า สามสิบแปด นะคะอ่าเปิดไปที่หน้า สามสิบแปด นะคะ จะเจอบ้านหลังนี้อ่า look at the picture and write the letter อ่าเราจะเจอบ้านหลังนี้เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ ว่าอะไรเรียก <laughs> ว่าตัวอักษรไหนเรียกว่าอะไรอ่ะ A เลย เรามาเริ่มที่ A เลยนะคะ A ไว้ เดี๋ยวนะอ่ะ A เรียกว่าอะไรคะ A ตัวนี้เรียกว่า house ใช่ไหมคะ บ้าน ต่อไป B คืออะไรคะ มีเตียงนอน มีหมอน bed อะไรคะ bedroom ต่อไปข้อ C อะไรคะ ข้อ C คือ bathroom ห้องน้ำ ต่อไปข้อ D คือ คุณแม่ไปทำกับข้าว kitchen kitchen ห้องครัวใช่ไหมคะ E คือ hall ใช่ไหมคือห้องโถง F คือ dining room ห้องรับประทานอาหาร G คือ living room ห้องรับแขก I ก็คือ flat ใช่ไหมคะ ห้องพักนะคะ ต่อไป J คือ J คืออะไรนะ Y J คือ balcony ใช่ไหมคะ คือระเบียงนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตอนนี้เขาให้นักเรียนเนี่ยเติมตัวอักษรลงไปอ่าเติมตัวอักษรลงไปข้อที่หนึ่งฮอตรงไหนเรียกว่าฮอคะ ตัวอะไรตัวอักษรอะไรเรียกว่าฮอ ตัวอักษร E ใช่ไหมคะ เขาใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปข้อที่ สอง ส่วนไหนของบ้านเรียกว่า garden garden คือสวน เพราะฉะนั้นข้อที่ สอง เติมตัวอักษร H นั่นเอง ต่อไปข้อที่ สาม ห้องไหนที่เรียกว่า bathroom คะ ห้องไหนที่เรียกว่า bathroom อ่า ข้อ C ต่อไปข้อที่ สี่ ห้องไหนที่เรียกว่า dining room คะ dining room ห้องรับประทานอาหาร ข้อ F ต่อไปห้องไหนส่วนไหนที่เรียกว่า flat คะ flat คือห้องพักตัว I ต่อไปห้องไหนที่เรียกว่า kitchen kitchen ห้องครัวคะ อ่า ข้อ D ต่อไปห้องไหนที่เรียกว่า bedroom ห้องไหนเอ่ย bedroom ห้องนอน ข้อ B นะคะ ต่อไปข้อที่ แปด ห้องไหนที่เรียกว่า living room คะ ห้องรับแขก ข้อ G ใช่ไหมคะ ต่อไปตรงส่วนไหนของบ้านที่เรียกว่า balcony ระเบียงนั่นเองก็คือตัว J และสุดท้าย house บ้าน ส่วนไหนคือบ้านคะ ก็คือส่วน A นั่นเอง อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ห้องต่างๆที่เราเรียนไปบางคนเมื่อวานที่วาดส่งงานคุณหญิงมานะคะ My house ของทุกคนสวยมาก อ่า ต่อไปนะคะ เราทำอีกหนึ่งหน้าก็คือหน้า สามสิบเก้า หน้า สามสิบเก้า นะคะ หน้านี้นะคะ นักเรียนจะ listen and stick นักเรียนจะต้องไปเอาสติกเกอร์ที่อยู่ทางด้านหลังของแบบฝึกหัดนะคะ เอามาติดสติกเกอร์ ข้อที่หนึ่งคือ living room ห้องรับแขก อ่า ไปดูซิ ให้ตรงกับรูปภาพแบบของคุณหญิงนะ living room ห้องรับแขกนะคะ number one ต่อไป number two bedroom ห้องนอน bedroom ห้องนอน นักเรียนเอาสติกเกอร์ห้องนอนมาติดที่ข้อที่สอง ต่อไปข้อที่สามของเราก็คือ dining room dining room ห้องรับประทานอาหาร เอาสติกเกอร์มาติดได้เลยค่ะ ข้อที่สาม ต่อไปข้อที่สี่ number four bathroom ห้องนอน อุ้ย ไม่ใช่ <laughs> ห้องน้ำ อ่า นักเรียนเอาสติกเกอร์ห้องน้ำมาติดได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่หก balcony balcony ระเบียง ให้นักเรียนสติกเกอร์ระเบียงมาติดได้เลยนะคะ และ the last one ข้อสุดท้ายก็คือ hall hall ห้องโถงนั่นเองอ่าห้องโถงหรือห้องใต้บันไดเรียกว่าหอนั่นเองนะคะอ่ะนักเรียนติดสติกเกอร์นะคะ ตามที่คุณครูให้ดูเป็นตัวอย่างได้เลยอ่าเดี๋ยวค่อยมาติดต่อนะคะอ่าต่อไปเราจะทำข้างล่างพร้อมกัน เขาบอกว่า look read and circle the correct word นะคะ ให้นักเรียนวงกลมใช่ไหมคะ circle แปลว่าวงกลม วงกลมอะไรล่ะทีนี้ วงกลมรูปภาพให้ตรงกับคำศัพท์นั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่างเช่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งมี kitchen กับ dining room ข้อที่หนึ่งต้องวงคำว่า kitchen เขาวงเรียบร้อยแล้ว ต่อไปข้อที่สองมี hall กับ living room วงคำไหนคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ในรูปคือ living room นะคะ คือห้องรับแขกของเรานั่นเอง ต่อไปข้อที่สามนะคะ มี bedroom กับ balcony คือไหนคะ อ่า ก็คือ bedroom นั่นเอง ห้องนอน ต่อไปข้อที่ สี่ มี kitchen กับ bathroom วงข้อไหนคะ วง bathroom ตามรูปคือห้องน้ำ ต่อไปข้อที่ ห้า hall หรือ garden คะอ่า garden นั่นเองสวน และสุดท้าย balcony หรือ dining หรือ dining room คะอ่าเก่งมากค่ะ very good คือ dining room นั่นเอง โอเคไหมคะ วันนี้ทำแบบฝึกหัดทั้งหมด สอง หน้า แล้วอย่าลืมเอาสติกเกอร์มาติด แล้วก็อย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ see you again next time เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ Goodbye.